เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CT สี่ร้อย ปี สองพันสิบหก นะฮะ คันนี้แต่งจัดทรงสไตล์ TRACKER มาสวยๆ เท่ๆเลยนะครับ ผมแต่งทั้งคันเลยนะ สวยมากๆเลยนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ปั๊มบนแต่งมาให้นะของ อาร์ ซี บี นะฮะ สวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะ เครื่องเดิมนะฮะจากโรงงานกับผีใช้งานได้ปกติครับ ผมมีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดนะครับผมคันนี้ท่อแต่งนะครับ เดินเลทมาทั้งเส้นสวยๆเลยนะฮะ เท่มากนะครับคันนี้นะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยฮะไฟหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับคันนี้นะ คันนี้เป็นไมล์แต่งมาให้ด้วยนะครับผมสไตล์ TRACKER จ๋าเลยเครื่องแน่นๆเลยฮะ ไม่ดังนะคันนี้นะไล่มีไล่น็อตทองมาให้เล็กน้อยนะครับผมรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือสวยมากๆนะครับผมโครเมียมเงาๆครับ โซ่สเตอร์สวยๆเลยนะฮะ อ่า ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม เสียงลั่นๆเลยนะฮะคันนี้ อ่า คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย